ต้องขยับนิดหน่อยได้ไหมฮะ โอเคขยับมาฝั่งทางผมนิดนึงได้ไหมครับโอเคครับขอบคุณมากครับ เด็กเนาะ
ใช่
ศิลปินน้องๆใหม่นะครับ
ครับผม เอาละครับมาพร้อมเสียงกรี๊ดแบบนี้นะ
โอ้ย ว้าวสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ ยุคแล้วตอนนี้นะครับผม4EVE
ใช่แล้วครับ
นะครับ
ดีใจนะว่าบ้านเรามีศิลปินนะครับที่มีคุณภาพขึ้นทุกๆวันนะครับต้องขอบคุณอุตสาหกรรมวงการเพลงไทยเนาะ
ครับผม ครับ
ทักทายได้เลยนะคะโอเคเรียบร้อยค่ะ4EVE ค่ะเดี๋ยวเจอกันข้างในนะคะ ส่งให้โจอี้เนาะกับพี่แบงค์ด้วยนะครับโอเคนะครับโอ้ โทษนะครับพี่แบงค์ด้วยนะครับ โอเค นะครับก็ เนี่ยถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันก่อน ก็ถือว่านี่คือ รางวัลของความสำเร็จนะฮะอีกหนึ่งขั้นนะครับก็ต้อง รักษาไว้แล้วก็เดี๋ยวผลิตงานดีๆต่อไปขยับมานิดนึงครับนิดนึงนะครับ มีป้ายชื่อด้วยไม่เป็นไรครับ